ดีเนาะกาซาบายดีพ The ี่น้องโปรไฟเบอร์จุกูซุกคนเนาะมือนีกามาพบมโอกับส่องกอกซีทรามชแนลเนาะส่องน้องใหม่มือนีกาชได้มากินอันนี้แหละเนาะงอีสั่งแหละอาจจะเอืนอมาทอดเต้าหู้เต้าหู้ทอดเนาะเต้าหู้ทอดกาลองเฮ็ดแบบยุ่ยเหียดกับเบิ้งเขากินเลยหรือว่าออกไปกินอยู่หนอยกันเป็นตาแสบไปเลยมูละว่าเราอยากกันเลยนี่เฮ็ดเจี๊ยบกะปิกะปิจำอันนี้แหละอันนี้กา ตาหู้ดิบตาหู้ดิบแล้วก็นี่ขน,น,นุนเนาะแล้วก็มีผักกาดอันนี้แหละมาแต่อัตวดิบกับซี่ใส่ม mm ีบวมหตอนเดสองเนี่ยมันทนนัน้น่ะมาติเหตุเบียดนี่เจวสิลาเ่นี้แหละกินหวานกินอ่ะย mm ืน hmm.

พปกติการมากกินอันนี้นะมากินตะหูแต่ว่าเคยไปกินอยู่นอกถาดถาดบนในใหญ่ทำนี่แต่ว่าราคามากกันก็สูงในหาสิาาสพันหาดสิพันธ์ปหาสิพันโดนอ่ะบังทิปใส่หมักแตงในนี้ดูใส่พับเลยมูระยากอันเนี่ย จัดให้แล้วมาัหมาเบียร์ขึน้นเนี่ยมาตอนสอบเรามม่ขึ้นเ,เบียร์หึ้เบียร์ขึ้นเ,เบียร์ยบริษัทจังกติหน,น่อยะ เอสสวอตอิรล,ลายแม่ทรงใจอยากบุกพ่อคนมจีนโดนัทโปรีนบุบกพ่อสวอกแต่ก็เป็นตาเแซ่บเลยนะหม้เจียวแซ่บเอื้อนว่าพัานจะ,จะเมนเน,ะนาะลักษณะพันแต่ว่า อันเบียร์ก็จะเต้าหู้ทอด,ดได้แต่เซนหนึ่ง,งทางไทยเป็นจานเ์อะจานชาอยูนอกเนอะเอาทานหนึ่งห้าสิบเลยยูนอกจานนี้ทำนี่แหะกุบซ่งเลยนะกินหนึ่งบอุอเอ่อืม แล้นี่มันมันเค็มเนื่อครับเค็มไนี่มันจะน้ำปลามันมีน้ำมันะน้ำปลาเนี่ยตำข้าวปุ้นทำแจ่วซุ่ม

Rồi chụp bạn luôn. Ừ. Tôi biết rửa xe rồi. ཁྱོད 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 Để nó sáng sáng Cô là sĩ đã Cô lạc không xong ฮิ้นมัดฮิ้นมัดฮ่าศैนคำท2อยากท1แข่ง

C'est mm -hmm. mm. <laughs> bien oh ม่จวดน้มันออขาวเนาะถ้าแกดนๆนๆี่สก็ใจยากกากินยูอนอกมันพลาษฎรพันแหละมึงหาที่ยวปารีพอดียคนละจานเจ้ามือดีมวลด มดแม่อและอ้าวยิ้มห้ยังจะนอนอยู่สะได้เงินเหตุการณ์กขึ้นหิวสองคนเห็ดแต่แปลงม้งแรงนะฮะพกมงต่อแล้วก็มากยูยยกเผาหลังจัด แล้วไอ้ยากกันตะ๊ผู้ถอดกันอยากตั๊กู้ถอดกัเลยใจไทยไม่เนี่สนใจปิดมะมามือหน่าเห็นไหมตัวสำหรับคลิปนี้กันหน้าที่จบไปแค่นี้เนาะการอย่าลืมถ้าผู้ใดมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาอกจากกดติดตามให้โซ่กดเก่าสิบสามชแนลเนาะ สองน้องไปถ้าก็ตามไปเมื่อวานเมื่อคืนนี้เนอะมีแต่ขอถือโอกาสนี่อำ้มลาบเพราะมีพี่น้องเนาะบาย